ที่ที่นู่นคนนิยมทานเยอะเลยครับ
เออไปเยอะมากเลย
ชอบ ชอบเยอะมาก โอเค thank you ครับขอบคุณครับ
ภูมิใจมากที่เห็นสายพันธุ์ของทุเรียนที่หลากหลายขนาดนี้สายพันธุ์นี้มากแล้วก็ คิดว่าร้อยร้อยสายพันธุ์เนี่ยสื่อสารยากนิดนึงอาจจะเริ่มให้ทุกคนเห็นร้อยสายพันธุ์แล้วสามเจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็สวยทั้งหมดเลยนะครับก็ ถ้ายินดีต้อนรับ
ทุเรียนของภาคตะวันออกของเรานะครับและยังเป็นจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการที่
ความยากลำบากของทั้งทีมคนน้ำทีม นุต่างๆเราลุยแหลกเลยนะครับ
ก็เป็นพันธุ์ลูกผสม ที่เราดำเนินงานมาเป็นสิบ สิบปีแล้วครับสิบ ยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับเป็นพันธุ์ลูกผสมระหว่าง พันธุ์ชะนีกับนกหยิบนะครับก็คือพันธุ์แม่เขาเป็นพันธุ์ชะนี ตัวพ่อเป็นพันธุ์นกหยิบนะ
เพื่อที่จะประกาศให้คนทุกคน คนทั่วโลกได้รู้ว่าทุเรียนของเรานั้นมีหลายสายพันธุ์ มากกว่าร้อยสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ทุเรียนนั้น ยัง สามารถที่จะ ผสมนะครับคิดสายพันธุ์ใหม่ๆที่จะพัฒนาสายพันธุ์เพื่อเปิดการตลาดอีกมากมาย
ไอคอนสยามมีคนจีนเยอะค่ะ และคนจีนจะได้ทานทุเรียนพันธุ์แปลกๆของประเทศไทยซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร